สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย channel นะครับ ถึงที่ทำการฉายครับคืนนี้ บ้านหนองนกทา ตำบลหนองเสียงทูน อำเภอปรางค์กู่ครับ ศรีสะเกษ งานฉลองปู่ตาครับ นี่ งานฉลองปู่ตา พื้นที่แคบครับ ปิดทางมื้อนี้
ไก่เนาะ นี่มีดก็มีให้ด้วยนี่
กินควายเด้อ เพราะว่าอยากกินควาย สนับสนุนโดยคาราบาว ป๋ากินควายเลย ป๋าบ่ต้องกินดอก เจ้ากินแล้วเจ้าบ่ต้องกิน เอา จะกินอะไรเด้
กินแล้วเงินข่อยตัว
สร้างดี กินแล้วกินหลายใจสั่นใจเต้นเด้ นอนบ่หลับอีก ยากอีก
แล้วก็ว่าเป็นหยังอีกวะ
มื้อนี้จะห้ามนอนลงเด้ เกือบเจ้าพุ่นเด้อ
ปลาพุ่นบ่
ปลาเขาน้ำหาเด้อมื้อแลง เกือบเจ้าลอยน้ำเสียมื้อแลง
ที่เตือนบ่พัดคนไปน้ำเนาะ
ไข่มันฆ่าปลาเขา โอ้ มื้อนั้นกูเราคือ เว้ย กูอยู่ในหล่องทางอยู่เด้อกูว่า นี่แต่เห็นครูนึงไต่ตองรถ
มื้อนี้ลงจอบ 8 เมตรนะครับ เพราะว่าพื้นที่แคบครับ สายไฟครับ ฝุ่นครับ ประมาณ 200 เมตรครับ ทางเขา เสาไฟอยู่ทางเขา โอ้ย มองบ้านหลังครับ ประมาณเกือบๆ 200 เมตรนะครับ สายไฟวันนี้ รถก็ได้ถอยเข้ามา
ป้าพี่ผมต่างเลย ลองเขามาทางไหนเลยพี่
หาห้องเนาะ หกขา
ห้าห้อง สิมีคนอยู่นำแต่ฮอดสอดแจ้งบ่ล่ะนี่
ป้าเขย่าให้ลูกพี่น้อง
เอาบอกสี่ล้อเขาแล่นยังมาตรฐาน
สิได้พ่วงเนาะให้ได้พ่วง โอ้ ตอนนี้ตู้ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวฝั่งนี้กำลังขึ้นนั่งร้าน กับจอ 8 เมตร ตามพื้นที่ครับพี่น้อง
ไปจะไปครับ ตัวนี้ก่อน ไปแทงก่อน
เป็นไงป๋า
ตัวนี้ตัวมา
เป็นยังล่ะ
สั่นกูมันมั่งมันจะบ่ฮอดลงหนึ่ง
สั่นกลัวป่ะ สั่นกลัวน้อยหนึ่ง
หอดอยู่ดอกบ้างอ่ะ หอดอยู่ดอกบ้างอ่ะ
สายไฟ 200 กว่าเมตรครับ จากเสามานี้ กากบาทมันดึงอยู่นี่ เห็นบ่ เออ มันสั่น
เบิดละ เดี๋ยวขาดตัวหนึ่ง มีตัวขาด
นั่นแหละ นี่นะ ไม่มีหรอก ตัวเดียวละ
เอามือก่อน
ว่าตัว เอาตัวหน่อยไว้ไหมคิว ตัวน้อยนี่
เอาตัวหน่อยมาใส่
เออ ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับ
ไก่นะครับ ควายจะดีดีครับ
พอแล้วปะ เอาอีกจักตัวปะ พอแล้ว ก็ให้กินเกินมื้อหนึ่งเกินบ่เกินสองขวด
วันละห้ามดื่ม วันละเกินวันละสองขวด
นี่ฟาดสี่ขวด
คนสมมติว่า มันบ่ได้กินเทื่อเดียวเด้ มันบ่ได้กินเวลาเดียว มันกินหลายเวลา
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ